สวัสดีพี่น้อง FC วันนี้จะไปบวชนาคครับ วันนี้จะเดินทางไกลไปบวชนาคครับ ตามเลยครับพี่น้อง นะครับ ชมบรรยากาศบ้านๆ ครับพี่น้อง ออกจากป่าครับ ออกจากป่าเข้าเมืองครับ วันนี้จะไปบวชนาคครับ นะครับ บรรยากาศทับหลังครับ บรรยากาศทับหลัง บรรยากาศเช้าๆ ครับพี่น้อง สองฝั่งทาง ครับ ชมวิวทิวทัศน์ตอนเช้าๆ ครับ ทุเรียนสาวครับ สวยครับทุเรียน บรรยากาศสองฝั่งทางครับ ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งดีครับพี่น้อง ทุเรียนก็สวยครับ พื้นที่บ้านๆ ครับ อยู่ในป่า ครับ ตอนนี้รถขบวนครับพี่น้อง ติดตามดูกันพอดีครับ ตามไปกันเลยตอนนี้ นี่ครับ เช้าๆ ครับ บรรยากาศท้องฟ้าปลอดโปร่งเลยครับ ท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเลยครับพี่น้อง ก้อนเมฆไม่มีเลย ครับ ข้างหน้า ไม่ว่างเลยครับ ตามตูดกันไปเรื่อยๆ ครับ บรรยากาศ บรรยากาศข้างทางครับตอนนี้ ที่ป่า สวนทุเรียนกันหลายครับ พื้นที่นี่ นี่ครับพี่น้อง เห็นบรรยากาศวิว ช่วง 9 โมงเช้าครับ สองข้างทางมีแต่ปาล์มทุเรียน ทุเรียนมีแต่สวยๆ ครับพี่น้อง ทุเรียนปีนี้ ไม่ว่าเจ้าไหนมีแต่ใบสวยๆ เลยครับ ผ่านครับพี่น้อง ผ่าน ดูครับ โอ้ ได้วิวอย่างนี้เลยครับ บรรยากาศสดใส นะครับพื้นที่มาตลาดครับประมาณนี้แหละครับ สดใสครับสดใส อากาศเช้าๆ มาเจอสามแยกครับ พี่น้องมาสวนทุเรียน กับเช้าๆมีแต่สวนทุเรียนงามๆเลยครับพี่น้อง โอ้ปัดครับ ครับ พี่น้อง ตลาดนะครับ บรรยากาศตลาด ครับตลาดแล้วครับตอนนี้เข้า ตัวอำเภอแล้วครับอำเภอท่าแซะครับ รอบนอกแล้วครับตอนนี้ ครับเขตรอบนอกท่าแซะแล้วครับ รถเริ่มมากแล้วตอนนี้เข้าในเมืองแล้ว บรรยากาศในตลาดเช้าๆวันอาทิตย์ครับวันหยุด รถยังไม่หลายครับ นี่ครับวันนี้ ได้มาเข้าตัวอำเภอเลยครับ วันนี้จะออกไปบวชนาคครับ วันนี้ ครับเข้ามาในตลาดเราก็รถเริ่มติดแล้วครับตอนนี้ บรรยากาศสองข้างทางในตลาดครับ วันนี้วันอาทิตย์มีตลาดนัดครับในเมือง รถเครื่องเพียบเลยครับ ครับตลาดนัดครับ ตลาดนัดท่าแซะ ของขายเต็มเลยครับพี่น้อง ครับตลาดอำเภอชนบทครับ ไม่ เท่าไรครับ แต่รถนี่มาก รถนี่มากคักๆเลยครับ เต็มสองข้างทางเลยรถ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องรถ บรรยากาศ โอ้ยแดด เช้าๆครับ อุ่นดีครับ ท่าแซะก็อากาศเย็นครับพี่น้อง อากาศเย็นครับ แต่ไม่ถึงกับหนาวเย็นธรรมชาติเลยครับเย็นสบายครับพี่น้อง รถก็เริ่มหลายแล้วครับ ดูเอาพี่น้องเอ้ยนี่ ดูเอาพี่น้องเอ้ยเนี่ยพื้นที่อำเภอท่าแซะครับ ในตัวอำเภอครับ นี่ครับบรรยากาศ ข้างทาง นานๆได้มาเจออำเภอทีหนึ่งครับ ครับมาถึงสี่แยกท่าแซะแล้วครับตอนนี้ บรรยากาศไฟแดง ตอนนี้รถก็ไม่มากเท่าไรครับ แต่ก็ต้องติดไฟแดงครับ ขาขึ้นกรุงเทพครับรถไหลอยู่ครับขาขึ้นครับ ทางกับรถไฟดีครับพี่น้องสี่เลนตลอด นะครับรถได้นี่แหละครับพี่น้องรถติดนิดเลย ไม่ค่อยมีรถ แต่เงียบๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง มาถึงจุดพักรถแล้วครับ ข้างภูเขา เข้าห้องน้ำครับ ที่พักรถ สะดวกสบายครับ พี่น้อง แยกไประนองครับ ทางเส้นเดียวกันครับไปสุราษฎร์ครับ ก็เลี้ยวขวาไประนองครับพี่น้อง ประมาณ สี่แยกปฐมพรครับพี่น้อง บรรยากาศสี่แยกปฐมพร จะมีสะพานครับ รถไปเลยครับ นะครับสะพานตัวนี้ก็หนุมานก็ได้มาสร้างนะครับพี่น้อง นะครับ ไปทางระนองแล้วครับพี่น้อง ของเมืองชุมพรครับ สะพานครับของเมืองชุมพร ทางไประนอง ติดสะดวกสบายเลยครับพี่น้อง ยางก็ลาดใหม่ ลาดยางใหม่ รถวิ่ง กิ๊กเลยครับ นี่ครับ สองข้างทางก็มีแต่แปลงเพาะพันธุ์ทุเรียนหมอนทองครับ ส่วนมากก็หนุมานก็มาซื้อทางนี้แหละครับพี่น้อง พันธุ์ทุเรียน นะครับ ทางกิ๊กเลยครับ สองข้างทางก็มีปาล์ม ยางเหมือนเดิมนะครับ พื้นที่ภาคใต้ ครับแผง ขายทุเรียนทั้งนั้นครับ ทุเรียนครับ ทุเรียนหมอน ที่เขา เป็นตัว นอกครับ ข้างทาง ครับบรรยากาศ ฟ้าแจ้งตลอดเลยครับพี่น้อง ตั้งแต่ออกจากบ้านจนถึง วัดแล้วครับก็ฟ้าแจ้งตลอดเลย ไม่มีฝนครับ มีแต่แดด ข้างทางก็มีแต่ภูเขามีแต่ต้นไม้แหละครับพี่น้องสวยครับวิวทิวทัศน์สวยดีครับ ถนนก็ใหม่ปูยางใหม่ครับ ครับบรรยากาศ เขาครับ ยังร่มรื่นอยู่ครับ ฝั่งนี้ครับ ร่มรื่นครับพี่น้อง ครับ สวนทุเรียนครับ ทุเรียนก็มีอยู่ทั่วเลยครับพี่น้อง สวยครับเช้าๆทุเรียน สวยครับ สวยเลย ทางมาวัดครับ นี่ครับมาถึงวัดเราก็มาถึงรถแห่แล้วครับ ตอนนี้ก็แห่นาคเริ่มมาแล้ว นี่ครับเริ่มถึงวัด แล้วครับวัดท่าไม้ลาย พื้นที่บวชนาคครับ มาถึงแล้ว นี่ครับนาคสามองค์ครับวันนี้บวชนาคสามองค์ ครับทางขึ้นวัดครับ ทางขึ้นวัดแล้วครับตอนนี้ เข้ามาหาโบสถ์แล้ว นี่ครับมาถึง วัดแล้วครับ เตรียมนาคแล้วครับตอนนี้ มาถึงท่านนาคแล้วครับ จะเข้าธรรมยุทธ์แล้วครับตอนนี้
จะเรียกหลวงพ่อก็ไม่ได้แล้วทีนี้ต้องเรียกทิศก่อน
เรียกทิศก่อน <laughs> ทิศนาค ครับ
เรียกทิศก่อน
ครับ กำลังทำพิธีอยู่ครับ ทำเอกสาร ให้เรียบร้อยครับจะได้บวช นี่ตอนนี้ก็จะมาเข้าธรรมยุทธ์ที่เนาะครับ
ไม่ใช่มันก็ได้กันแหละ